ดูลูกชายทุกคน งอนให้แม่ มาชวนแม่ออกไปเล่นหน้าบ้าน เวลาเนี้ยจะเป็นเวลาที่เขาจะได้ออกไปเล่นหน้าบ้าน คาบตะกร้ามารอแม่รอบหนึ่งแล้วแต่แม่บอกว่าให้รอก่อน งอนเด้อ งอนไปนอนอยู่หน้าประตู เดี๋ยวดูสิแม่เรียกนั่นมาแล้ว รู้แล้วได้ไปแน่นอนค่ะนี่ เตรียมตะกร้า เตรียมตะกร้าแล้วดูที่จะเอาอะไรไปมั่งเนี่ย จะเอาของเล่นใส่ตะกร้าไปด้วยไหม เนี่ยแม่ถามแม่ถามว่าลักกี้จะเอาของเล่นไปด้วยไหม ตอนแรกจะเอาไปนะทุกคน ตอนแรกจะเอาไป ขาเขี่ย แม่บอกให้คาบใส่ตะกร้าไปด้วย แต่ด้วยความที่เขาอยากจะออกไปเล่นไง กลัวแม่ไม่พาไป ด้วยความที่รอนานแล้วอยากออกไปเนี่ย ก็เลยไม่เอาเพราะว่าถ้ามัวแต่คาบอยู่มันจะเสียเวลา ไม่เอาของเล่นนั่น ไม่ยอมคาบ แม่ถามว่าจะคาบไหมบอกไม่ยอมคาบ ไปแล้ว ตั้งท่ารอแล้ว นั่งเล่น หน้าบ้านที่เดิมนั่งนับรถ <laughs> นั่งนับรถ เนี่ยหันมาตามแม่แล้วน่ะกลัวแม่ไม่ไปเฝ้า หันมาตามแม่ ต้องให้แน่ใจว่าแม่เฝ้าอ่ะถึงจะนั่ง ดูขนเขาทุกคน ขนสวยสวยขนลักกี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลเข้มแล้วก็นุ่มด้วยขนเขา ที่เก่าเวลาเดิม กับตะกร้าคู่ใจ นั่งเล่นหน้าบ้าน แม่ก็นั่งถ่ายคลิปลูกไปลูกก็นั่งชมวิวไป <laughs> มองแม่ มองแม่แม่กำลังถ่ายคลิป กี้คงบอกว่าจะถ่ายอะไรนักหนาเนาะ มีแม่เป็น creator กี้ต้องทำใจ นั่งนับรถ หน้าบ้าน หมาหล่อดูดูขนคอมันขนสิงโตเลยทุกคน เนี่ยช็อตเนี้ยแม่ตกใจมากเลยเนี่ย มีฝรั่งเดินมาแล้วเขาเรียกแล้วกี้กระโดดลงไปถนนเลยอะทุกคน แม่ตกใจมากเลยอะแล้วดูรถวิ่งนั่นรถเต็มถนนนั่นน่ะ ลักกี้กระโดดลงไปหาเขาอะนะดูดูจะเล่นด้วย แม่ตกใจมากเลยแล้วรถวิ่งเยอะขนาดนั้นอะ ลักกี้เนี่ย friendly จริงๆเลยนะลักกี้เนี่ยนะ